ม้านิลมังกร ระยอง เอฟ ซี เปิดตัวสปอนเซอร์รายใหม่สนับสนุนสโมสรสู้ศึกไทยลีก สอง ได้ซิงเกอร์ บริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ ปักโลโก้บนหน้าอก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายปิยะปิตุเตชะ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง และนายกิติพงศ์กนกวิไลรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ร่วมเปิดตัวความร่วมมือในการสนับสนุนของแบรนด์ซิงเกอร์ในการเป็นสปอนเซอร์หลักสโมสรระยอง เอฟ ซี หรือม้านิลมังกร โดยจะใช้โลโก้ตัวหนังสือซิงเกอร์บนเสื้อตรงหน้าอกชุดแข่ง ซึ่งปัจจุบันอยู่ในอันดับ เก้า ของตารางไทยลีก สอง แข่งไป ยี่สิบเก้า นัดมี สามสิบเก้า คะแนนด้านนายกิติพงศ์กนกวิไลรัตน์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทซิงเกอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน กล่าวว่าบริษัทได้เข้ามาเป็นผู้สนับสนุนหลักของระยอง เอฟ ซี เนื่องจากมีวิสัยทัศน์ที่สอดคล้องกับซิงเกอร์ ที่ต้องการขับเคลื่อนชุมชนยั่งยืนทุกมิติในระดับตำบลไปพร้อมกับการส่งเสริมฟุตบอลไทย พัฒนานักเตะให้มีศักยภาพในวงการฟุตบอลระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งการเข้ามาของการสนับสนุนระยอง เอฟ ซี ของซิงเกอร์ในครั้งนี้นับเป็นการนำร่องแนวคิดดังกล่าว ก่อนที่จะมีการต่อยอดสร้างชุมชนยั่งยืนไปในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศในอนาคต
ความสุขส่งมอบรอยยิ้มและสิ่งดีๆให้กับชาวระยองอย่างแน่นอนค่ะ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญของระยอง ค้างไว้เลยค่ะ